อีกหนึ่งเรื่องซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องฮือฮาในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสกันเลยทีเดียวเพราะเมื่อ2วันก่อนจู่ๆก็มีชาวบ้านนั้นแห่ขึ้นเขาคุณผู้ชมครับไปไหนไม่ได้ไปขุดมันไม่ได้ไปหาของป่าไม่ได้ไปหาสัตว์ป่าแต่ปรากฏว่าไปหาบ่อน้ำสีดำสนิทคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเนี่ยบ่อน้ำบ่อนี้เคยมีคนตาบอดไปเอาน้ำล้างหน้าคุณผู้ชมครับพอลืมตาขึ้นมาโอ้โหคุณผู้ชมครับใสแจ๋วเหมือนตาตั๊กแตนอย่างไรอย่างนั้นนอกจากนี้ยังมีการนำน้ำมาดื่มน้ำเนี่ยสีดำสนิทเมื่อตักใส่ถุงไปเก็บไว้1คืนน้ำจะกลับมาใสเหมือนกับน้ำดื่มที่อยู่ในขวดน้ำแร่อย่างไรอย่างนั้นแต่ล่าสุดณขณะนี้ทางการแพทย์มีการตรวจสอบแล้วพบว่า น้ำนั้น มีสิ่งปนเปื้อนที่เกี่ยวพันหรือมีบางอย่างที่คาดว่าน่าจะเป็นสิ่งปฏิกูลที่มาจากอุจจาระ ฟังแบบนี้แล้วแทบจะเอาวสานอาหารเย็นอาหารค่ำกันเลยทีเดียวเชียววันนี้เป็นอย่างไรเอาให้ชัวร์เอาให้ชัดวันนี้ผมจะพูดคุยกับนายแพทย์ประมวลอินทรราชนะครับซึ่งถือว่าเป็นท่านเป็นผอ.โรงพยาบาลศรีสาครจังหวัดนราธิวาสตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วสวัสดีครับนายแพทย์ประมวลครับ สวัสดีครับนายแพทย์ประมวลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมณขณะนี้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงที่เคยขึ้นเขาเมื่อ30 ปีก่อนจนถึงณขณะนี้กำลังรอคำตอบว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์มันเป็นน้ำที่ดีจริงๆมันเป็นน้ำวิเศษหรือว่ามันเป็นเพียงน้ำที่มีมูลสัตว์ผสมอยู่ตกลงแล้วมันเป็นน้ำประเภทไหนกันแน่ที่เจอขึ้นและเขาบอกว่ามันสามารถรักษาโรคได้จริงหรือเปล่าครับ
ครับผมก็ต้องขอเรียนเบื้องต้นนะครับ จากการตรวจสอบนี่เพราะว่า ตรงแหล่งน้ำที่พบว่าเป็นน้ำสีดำที่ทางชาวบ้านได้ขึ้นไป
ครับ
ทำการทำเก็บมาไม่ว่าจะเป็นการทาการบริโภคดื่มกินที่ผ่านมานะฮะทางสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสเนี่ยครับได้ ให้ผมนะครับนายแพทย์บำรุงราชเป็นผอ.โรงพยาบาลศรีสาครนะครับไปตรวจสอบ คุณภาพน้ำเบื้องต้นนะครับ ในเรื่องของคุณภาพน้ำเพื่อการบริโภคอุปโภคนะครับ ก็พบว่าเบื้องต้นเนี่ยพบสารแบคทีเรียครับในน้ำที่ส่งไปตรวจสอบนะครับ ก็เป็นแบคทีเรียที่มีชื่อว่าอีโคไลซึ่งเป็นแบคทีเรียตัวที่เจอในลำไส้ใหญ่ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ
อ่าฮะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นก็ยังบอกไม่ได้ครับว่าเป็นสัตว์หรือว่าเป็นมูลของ สัตว์หรือว่าเป็นอุจจาระของคนนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเกิดจากการทับถม ของซากไม่ว่าจะเป็นซากใบไม้หรือว่าอาจจะเป็นการไหลรวมตัวของน้ำที่ผ่านมาครับ
ครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นณขณะนี้นอกจากในเรื่องของบ่อน้ำแล้ว สภาพของบ่อน้ำมันเอื้อต่อการเกิดขึ้นเองหรือว่ามีคนไปขุดไว้หรือเดิมทีนั้นเป็นสิ่งที่คนไปขุดเอาไว้แล้วก็กลายเป็นสิ่งสะสมทับถมกันมาจนกลายเป็นบ่อน้ำหรือเป็นบ่อน้ำธรรมชาติที่ผุดขึ้นเองตามธรรมชาติจนกลายเป็นสีดำ
จากการที่ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับคาดว่าน่าจะเป็นบ่อน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเนื่องจากว่าบริเวณนั้นเนี่ยเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มี น้ำไหลผ่านนะครับ นอกจากแหล่งน้ำที่เป็นสีดำเนี่ยยังมีแหล่งน้ำข้างเคียงครับที่ไหลผ่าน
อืม
เช่นกันแล้วก็มีตาน้ำเป็นน้ำมีตลอดเวลาครับเป็นน้ำผ่านตลอดเวลาเป็นน้ำผิวดิน ซึ่งบริเวณรอบๆเนี่ยจะเป็นน้ำใสปกติ
แสดง
มีแต่แหล่งน้ำตรงส่วนนั้นเองฮะที่เป็นสีดำ
อ๋อ อ๋อมันก็ยิ่งทำให้ประชาชนเนี่ยโอ้โฮประหลาดใจ รอบๆน้ำสีใสปกติเลยแต่ปรากฏว่ามีเฉพาะบ่อเล็กๆเองที่เป็นสีดำถ้าหากว่าเราเอามือล้วงลงไปมันลึกไหมครับน้ำในบ่อนี้บ่อเล็กๆเองมันสามารถลึกลงไปประมาณสักหน้าแข้งหัวเข่าหรือว่าถึงเอวไหมครับลึกขนาดนี้ไหมครับ
ครับผม ก็น่าจะประมาณถึงเข่าครับ เพราะว่าเป็นลักษณะน้ำผิวดินครับเป็นน้ำที่ไม่ลึกไม่ได้เป็นบ่อน้ำลึกแต่อย่างใดครับ
ครับผมจากสภาพเรามีการเอามือลงไปรู้ไหมครับว่าในบ่อเนี่ยดินมันเป็นสีดินยังเป็นสี สีดินธรรมดาหรือว่าดินก็มีสีดำนิลๆหรือดำแปลกๆดำเหมือนน้ำ
ดินนี่มีสีดำเหมือนน้ำเลยครับ
อ๋อเหรอครับถ้าหากว่าขุดดินลึกลงไปอีกสักเมตรหนึ่งจะดำเหมือนแบบนี้ไหมครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครที่จะได้ลองขุดดินครับ แต่ว่าคาดว่าถ้าขุดลงไปเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนกับแอ่งน้ำทั่วๆไปครับเพียงแต่มันเป็นสีดำ
ครับ แล้วดินขอบๆสระล่ะครับคุณหมอ
ดินขอบสระมีลักษณะเป็นดินโคลนทั่วๆไปครับ แล้วก็มีลูกรังเล็กน้อยครับ
อ๋อ อะถ้าเกิดดินขอบๆเนี่ยเป็นดินธรรมดาแต่ปรากฏว่าดินในสระเป็นสีดำแสดงว่าน้ำอันเนี้ยจะต้องผุดมาอย่างยาวนานมากแล้วใช่ไหมคุณหมอ
ตามการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นเนี่ยเพราะว่าน้ำบริเวณนั้นเนี่ยมีมา 30-40 ปีแล้วล่ะครับ
ครับ
แล้วก็นอกจาก ตัวแบคทีเรียที่เราเจอนะครับ การตรวจสอบทางกายภาพของน้ำเนี่ยยังเจอ เหล็กที่มีปริมาณเกินมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็คาดว่าสีดำที่เจอเนี่ยน่าจะเป็นสีดำของสารกำมะถันนะครับซัลเฟอร์
อ๋อ
ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยสารซัลเฟอร์เนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการ ใช้ผสมในยาที่รักษาโรคผิวหนังได้หลายชนิดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะตามความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็พบว่า
อ๋อ
ถ้าเรานำน้ำนั้นเนี่ยมารักษากากเกลื้อนก็มีโอกาสที่โรคกากเกลื้อนจะดีขึ้นแล้วก็หายไปครับ
อ๋อสำหรับน้ำบ่อสีดำบ่อนี้ที่บอกว่ามีกำมะถันเนี่ยถ้าหากว่าเราเอาน้ำส่วนหนึ่ง มาทาผิวหรือมาอาบคนที่เป็นกากเป็นเกลื้อนนี่หายเหรอครับ
ครับมีโอกาสที่หายครับ เพราะว่าเป็นสาร
อ๋อ
ครับผมสารซัลเฟอร์เป็นสารตัวหนึ่งในการผลิตยาที่ใช้รักษาโรคผิวหนังครับ
ครับถ้าหากว่าเราเอาน้ำเปลี่ยนจากอาบมาทาเปลี่ยนจากอาบมาทากลายเป็นดื่มนะครับร่างกายของเราจะรับได้นานขนาดไหนหรือต้องกินระยะเวลาขนาดไหนจึงจะส่งผลต่อกระทบต่อร่างกายตับไตไส้พุงของเรา
ครับโดยทั่วไปเนี่ยการเจอแบคทีเรียอีโคไลในน้ำเนี่ยก็ถือว่าน้ำนี่ไม่เหมาะสมในการดื่มแล้วล่ะครับ
ครับ อ๋อครับ
โดยครับผมโดยหลักการในการบำบัดน้ำเสียถ้าเป็นในส่วนของหน่วยงานต่างๆที่บำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยลงสู่คลองสาธารณะเนี่ยต้องไม่มีตัวอีโคไลนี้เลยครับท่าน
คุณหมอครับเวลาชาวบ้านบอกว่าเขาก็ตักน้ำจากบ่อนี่แหละใส่ถุงไว้1คืนน้ำดำปี๋ๆอย่างนี้เลยไปผูกเอาไว้ไปตั้งเอาไว้ใส่ถุงไว้1คืนสีดำหายไปเลยสีดำหายไปไหนครับหายไปได้ยังไง
ก็ถ้าเป็นในเรื่องของสารที่เราเจอนะครับสีดำที่หายไปคาดว่าจะตกเป็นตะกอนอยู่ก้นขวดครับเพราะว่าเหล็กอาจจะรวมกับสารกำมะถันกลายเป็นเฟอรัสซัลเฟตตกตะกอนอยู่ใต้ ก้นขวดแล้วก็เหลือแต่เฉพาะในส่วนของน้ำใสๆ ซึ่งมันก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์หลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับ
แล้วทำไมน้ำในบ่อมันไม่ตกตะกอนเป็นใสๆล่ะครับคุณหมอ
จากการสังเกตที่บ่อนะเพราะว่ามันมีตาน้ำผุดอยู่ตลอดเวลาครับแล้วก็
อ๋อมันผุดอยู่ตลอดเวลา
ครับผมแล้วก็จะมีฟองอากาศ ผุดขึ้นมาด้วยซึ่งตรงนั้นเนี่ยคาดว่าเป็นในส่วนของอากาศที่เกิดจากการหมักหมม
ครับ
ของเชื้อแบคทีเรียครับแล้วก็มันผุดขึ้นมาเหมือนกับเราไปกวนน้ำอยู่หน่อยๆตลอดเวลาครับ
อ๋อ มันก็มีฝุ่นละอองกระจายและสีดำก็เลยกลายทั่วกลายเป็นน้ำสีดำอย่างที่ว่าณขณะนี้แต่ที่ประชาชนเนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่าเขาตักน้ำไปแล้วไปต้มตัวกำมะถันเองตัวสารต่างๆเองเนี่ยมันโอกาสหายกระจายความร้อนสามารถฆ่าหรือทำให้สารเหล่านี้ระเหยได้ไหมฮะ
ครับผม โดยทั่วไปเนี่ยการต้มน้ำสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียอีโคไลได้ครับ
ครับ
ครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าชาวบ้านหรือว่าผู้คนที่เก็บน้ำไปเพื่อจะดื่มกินเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยทางสาธารณสุขเราเนี่ยแนะนำว่าควรจะต้มครับเพื่อความปลอดภัย เพื่อที่จะฆ่าตัวเชื้อแบคทีเรียอีโคไลนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้ หารือกับทางผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านวิทยาศาสตร์ว่าเราจะปรับปรุงคุณภาพน้ำนี้ได้อย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้ความเชื่อกับหลักการทางสาธารณสุขทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเรามาจูนหาตรงกลางกันเพื่อที่จะให้ความศรัทธายังคงอยู่แล้วก็ให้เกิดพิษภัยกับประชาชนให้น้อยที่สุดนะครับ
อืม อืม ครับตอนนี้ถ้าหากประชาชนบางส่วนพอรู้แล้วในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสแต่ขณะเดียวกันถ้าหากว่าจะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเข้าใจได้ง่ายขึ้นตอนนี้ประชาชนในพื้นที่ถ้าอยากจะได้น้ำแต่เราก็กลัวว่าสุขภาพนั้นจะแย่ลงเราจะบอกกับประชาชนหรือประชาชนควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรกับน้ำจุดนี้ฮะ
นะครับเบื้องต้นก็คงจะแจ้งอย่างนี้ครับว่า
ครับ
เบื้องต้นเลยน้ำสดๆที่ตักขึ้นมาเนี่ยไม่เหมาะต่อการดื่มฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะนำไป
อืม
เพื่อที่จะทาโรคผิวหนังหรือว่านำไปเพื่อที่จะอาบหรืออะไรเนี่ยทางสาธารณสุขเองก็ยังไม่ได้ห้ามนะครับเพียงแต่ว่าขอเรื่องของการที่ดื่มกินน้ำสดๆนะครับเนื่องจากว่าผลตรวจมันเจอเชื้อแบคทีเรียจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องบริโภคในช่วงนี้แล้วก็ขอให้ต้มให้เดือดครับ ถึงจะดื่มได้ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอเรียนกับประชาชนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ผมเองแล้วก็รวมทั้งท่านสาธารณสุขอำเภอท่านสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสเองเนี่ยก็ได้หารือนะครับกับท่านปลัดอาวุโสครับรักษาการท่านนายอำเภอแล้วก็หารือกับท่านผู้นำศาสนาในพื้นที่เพื่อที่เราจะหาจุดลงตัวกันในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพน้ำเองหรือว่าในเรื่องของการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้คนหลั่งไหลกันไปเยอะ เราก็ต้องดูแลในเรื่องของโรคระบาดในหมู่ชนที่เยอะๆหรือว่าในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยรอบการสร้างส้วม
อืม
ที่สุขลักษณะเพื่อรองรับผู้คนที่เข้ามาครับ
ครับในฐานะที่คุณหมออยู่ในพื้นที่และที่สำคัญประชาชนผมมั่นใจว่าหลายคนละต้องไปกินไปดื่มไปอาบมีใครบางคนมารักษาตัวจากอาการที่กินแล้วก็ดื่มอาบจากน้ำบ่อนี้บ้างไหมครับ
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าก็พอมีอยู่ครับ โดยส่วนใหญ่จะเจอในคนไข้ที่เป็น โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารครับขอไปทางเดินอาหารครับ เช่นคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าท้องร่วงท้องเสียไปเนี่ยก็เจออยู่แต่ไม่ได้เยอะมากครับ
เขาบอกไหมครับว่ากินกี่วันกว่าจะเกิดอาการท้องไส้ปั่นป่วนอาเจียนปวดหัวบ้านหมุนแบบนี้ฮะ
ส่วนใหญ่ซักกลับไปเนี่ยก็กินอยู่ประมาณ 2-3 วันก่อนจะมีอาการครับ
อ๋อครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับน่าจะกระจ่างแล้วนะครับสำหรับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนเชื่อและบอกว่าโอ้โหมันดิบดีเหลือเกินแต่ปรากฏว่าทางหลักวิทยาศาสตร์ทางหลักการแพทย์บอกว่ามันมีกำมะถันมันมีตัวสารบางอย่างที่อันตรายต่อสุขภาพแต่อาจจะมีผลดีต่อเรื่องของผิวพรรณอย่างเช่นกากเกลื่อนแต่ก็บอกว่าตอนนี้ควรที่จะงดตรงนี้ไว้ก่อนควรจะตรวจสอบให้ดีนี่คือคำพูดของหมอวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์ประมวลทองอินทราชนะครับผอ.โรงพยาบาลศรีสาครจังหวัดนราธิวาสสวัสดีครับ